เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับฝนหลวงกัน เราจะได้ไปถ่ายภาพกับเครื่องบินด้วย พร้อมไหมคะ
ความคิดเริ่มต้นที่อยากจะเป็นนักบินเนี่ยนะครับจริงๆก็มาตั้งแต่สมัยเด็กๆละงานวันเด็กที่คุณพ่อคุณแม่เคยพาไปกองทัพอากาศเราก็เห็นเครื่องบินนะครับแต่ว่าความฝันเนี้ยก็มีได้เฉพาะเวลาวันเด็กเท่านั้นพอเราโตขึ้นลืมความฝันนั้นไปจนกระทั่งได้มาศึกษาในคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับแล้วจากนั้นก็ตัดสินใจมาเรียนการบินครั้งหนึ่ง เราเคยฝันว่าเราอยากเป็นนักบินได้มาเรียนนักบินที่สถาบันการบินพลเรือนแล้วก็เป็นโชคดีที่ว่าข้างๆโรงเรียนการบินเนี่ยก็คือศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หัวหินนะครับพอได้เห็นการทำงานของพี่เขาแล้วเนี่ยก็มานั่งคิดว่าหมดยุคของพี่ๆเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาสานต่อโครงการพระราชดำริโครงการนี้ต่อหรือเปล่า ก็เลยมีความคิดว่าเราควรจะมาช่วยนะจังหวะที่ผมเรียนจบได้ข่าวว่ากรมน่าจะมีเปิดสอบผมก็เฝ้ารอว่าวันนั้นนะคือวันไหนเพื่อนๆก็ได้สอบ ตามสายการบินต่างๆสายการบินแรกที่เปิดสอบผมไม่ได้สอบเพราะผมจะรอแต่หลังจากนั้นเนี่ยสายการบินที่สองที่สามที่สี่ก็เริ่มเปิดเพื่อนก็เริ่มค่อยๆได้กันผมก็ไปลองหน่อยไปสอบดูก็สอบติดใจหนึ่งก็ดีใจเหมือนคนที่ไม่ตกงานแล้วแต่อีกใจหนึ่งก็ลังเลแล้วใครจะช่วยพี่ๆเขาบินแล้วโครงการนี้จะดำเนินต่อไปได้อีกแค่ไหนถ้าเกิดผมเลือกเป็นนักบินพาณิชย์เนี่ยคงรู้สึกเท่นะครับที่เราเดินลากกระเป๋าเข้าไปตามสนามบินแต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นไฟฉายนำทางนะครับงานที่พระองค์ท่านทำทุกโครงการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ของตัวเองเลยคุณแม่แล้วก็ครอบครัวผมนะครับก็บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเราว่าขึ้นชื่อเป็นนักบินแล้วก็ควรทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากไม่ว่าจะจุดไหนก็แล้วแต่ ผมก็คิดว่าถ้าเกิดเราตายไปนะครับหรือว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราต้องบินเนี่ยเราอยากจำภาพไหนระหว่างเราลากกระเป๋าจากสนามบินกลับบ้านหรือว่าเราเพิ่งบินไฟล์สุดท้ายไปทำฝนลงในเขื่อนลงในอ่างเก็บน้ำภาพไหนที่เราอยากจะจำในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตนี่คงเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ผมตัดสินใจเลือกทิ้งโอกาสในวันนั้นแล้วรอโอกาสข้างหน้า
สมัยเมื่อก่อนเนี่ยคุณพ่อจะเป็นพูดง่ายๆคืออาสาทุกอย่างแล้วก็มาเป็นอาสาฝนหลวงอะค่ะเราจบมาใหม่ๆก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้คือไปทำงานเลยค่ะแต่วันหนึ่งเรามีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านพ่อให้เราเรียนรู้เรียนรู้กับงานที่ทำสิ่งที่เราทำเนี่ยประโยชน์เยอะมากพ่อก็เอาสารคดีหรือว่ากรมฝนหลวงที่เป็นงานของพระองค์ท่านนะคะมาเปิดให้ดูเรามีความรู้สึกว่า ฉันเป็นคนรุ่นใหม่ทำไมฉันจะช่วยไม่ได้ในงานพวกนี้สิ่งที่เราได้มาคือความรู้สึกความดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยงานอาสาฝนหลวงโดยที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรเราภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำงานเพื่อพระองค์ท่านแล้วหนูก็จะพยายามทำต่อไปให้ดีที่สุด
ปัญหาหน้าแล้งก็มีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำนะครับคือปลูกพืชอะไรมันก็ไม่ได้ผลเพราะว่ามันไม่มีน้ำชาวบ้านก็รอรอฝนมานะครับถ้าไม่มีฝนมาก็รอฝนฝนหลวงครับชาวบ้านก็จะดูออกนะครับเพราะว่าก็จะมีเครื่องบินบินประมาณชั่วโมงหนึ่ง ฝนก็จะตก
เริ่มจากขั้นตอนแรก นี่เรียกว่าก่อกวน ขั้นตอนนี้เนี่ยจะเริ่มกันในตอนเช้า สารที่เราจะเอาไว้ทำในขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือเป็นเกลือแล้วก็ไปโปรยเหนือพื้นที่เป้าหมายเมฆก็จะเริ่มเกาะตัวขึ้นแต่ว่าเมฆที่ได้เนี่ยยังมีขนาดเล็กดังนั้นก็เลยมีขั้นตอนที่สองการเลี้ยงให้อ้วนเครื่องบินก็จะเอาสารเคมีเนี่ยนะครับโปรยเข้าไปในเมฆซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่อันตรายมากเพราะว่านักบินจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างนอกเป็นยังไงแล้วก็ข้างในเมฆเนี่ยอากาศจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นักพอบินออกไปปั๊บนี่เมฆก็จะพัฒนาตัวนะ ยกตัวสูงขึ้นกลายเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่แล้วแต่ว่าเมฆที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ทำให้ฝนตกลงมาขั้นตอนนี้ชื่อว่าโจมตีเมฆก็จะเริ่มลอยนะครับไปถึงพื้นที่เป้าหมายเช่น เป็นพื้นที่แห้งแล้งลำข้างบนใช้เกลือส่วนลำข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นสารสูตรเย็นโดยเครื่องทั้งสองเนี่ยจะทำมุมกันประมาณ สี่สิบห้า องศาเมื่อเครื่องบินทั้งสองถึงพื้นที่เป้าหมายคือเมฆของเราเนี่ยก็จะเริ่มโปรยสารฝนหลวง พอโปรยสารฝนหลวงเสร็จปั๊บฝนก็จะเริ่มตกลงมาจากพื้นที่ที่น้ำน้อยหรือว่าขาดแคลนน้ำนะครับจากนาที่ต้องการน้ำจะเขียวขึ้นอ่าจะมีน้ำไปเลี้ยงนะครับเนี่ยเป็นสามขั้นตอนหลักๆในโครงการฝนหลวงซึ่งพระองค์คิดไว้นานละตั้งหกสิบปีมาแล้ว
ฝนเอ่ยฝนของพ่อ ดับความทุกข์ และล้างหยาดน้ำตา ฝนเอ่ยฝนของพ่อ ให้แม่น้ำได้ไหลคืนกลับมา ตกลงมาให้ชีวิต ได้ก้าวเดินต่อไป ฝนหลวง จากหยาดเหงื่อของพ่อ ตกลงมาเป็นสายทานแห่งความห่วงใย
การที่จะเป็นนักบินฝนหลวงเนี่ยอย่างที่หนึ่งคือต้องเสียสละนะครับประกอบกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ผมจบมาเฝ้าสอนบัณฑิตเสมอว่าพึงคิดถึงประโยชน์ของประชาชนนะครับเป็นที่หนึ่งกิจของตัวเองเนี่ยเป็นที่สองนะครับแม้ผมเองก็ควรจะทำในสิ่งนี้ โดยไม่คำนึงถึงความยากลำบากเหมือนกับที่พระองค์ท่าน ได้ทำแบบนั้นครับ
สิ่งที่เราจะทำได้คือเดินตามรอยพ่อและสิ่งที่ประจักษ์และที่สุดคือปฏิบัติและทำจริงตามที่พระองค์ท่านได้ตรัสไว้ข้าพเจ้าขอสารงานตอบไม่ว่าจะรุ่นนี้รุ่นไหนจะสอนให้เหมือนที่พ่อสอนเรานั่นคือสิ่งที่ลูกคนหนึ่งจะสามารถตอบแทนพระองค์ท่านได้
ถ้าเกิดว่าทำดีตามที่พ่อสอนนะครับทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ ผมคิดว่าสังคมไทยนะครับคงจะเป็นสังคมที่น่าอยู่ตลอดไป เหมือนกับช่วงเวลาที่มีกษัตริย์ ที่ปกครองแผ่นดินโดยธรรมเนี่ยอยู่แผ่นดินตลอดไปครับ
จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป